เริ่มกันที่แพ็คแรกครับผมกับ Step Up แพ็คแรกปุ๊บขั้นต่ำห้าร้อยกูได้ สองพัน ก็มาดีน้องๆกูได้ สองพัน อืมห้าร้อยช่ำๆห้าร้อยช่ำๆไหมโอ้โหสามพันครับสวัสดีเพื่อนๆชาว SAKDAWAVE ทุกคนนะครับผมอยู่กับผม Sakdawave Channel อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่ในส่วนของนี่เลย LINE เกมเศรษฐีนั่นเองนะบอกเลยนะ interface อันนี้ค่อนข้างไม่ชินตามากๆเลยนะแล้วก็เมื่อวานนะครับผมได้ทำการ live stream ในส่วนของการเล่นน้องออโรรานะเป็นยังไงนะครับผมก็ได้คิดแนวเซตอะไรประมาณนั้นไปแล้วก็ผมรู้สึกว่าน้องออโรราเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะและในวันนี้นะครับผมผมก็จะมานะหาน้องออโรราให้ได้นั่นเองนะครับผมโดนไป หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรนะดูเพชรที่ผมเหลือดิดูเพชรที่ผมเหลือนะประมาณเหลือแค่หกสิบเก้าเพชรนั่นเองนะ แต่ นั่นไม่ใช่ปัญหาของเราครับวันนี้เราจะมานี่เลยเมาส์แพ็ก Step Up นี้ทั้งหมดนั่นเองนะครับผมนะราคาน่าจะอยู่ประมาณหกร้อยกว่าบาทนั่นเองนะครับผม ก็นะถ้า ใครใจดีเห็นคลิปนี้สปอนเซอร์หรือผู้ใหญ่ใจดีเห็นคลิปนี้กราบนะครับเข้าช่องด้วยนะครับผมจะรีวิวให้อย่างงามเลยนะครับก็นะขอขอขอสักสปอนหนึ่งนะจะดีมากๆเลยนะส่งคลิปนี้ให้ติดสปอนให้ได้นะครับผมเออช่องทางการติดต่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ description นะถ้าสนใจนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาทำการเติมนะครับผมคืออ่าแพ็ค Step Up ตัวนี้เลยนะนี่นี่นี่ไอตัวไหนเออดีตัวนี้นะไอ Step Up ไอตัว นี่ที่เมาส์ผมชี้อยู่นี่ไอ้นี่เลยนะมานะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการเติมกันสักนิดนึงนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้กี่เพชรนะตอนนี้มีอยู่ที่หกสิบเก้าเพชรอันนี้ยังไม่ได้รวมในส่วนของหน้าต่างกล่องจดหมายด้วยนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเราไปเติมกันดีกว่านะครับผม let's go ครับมาครับทุกคนผมก็ทำการนะเติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ เจ้าตัวนี้เลย ตอนนี้เราสตาร์ทอยู่ที่ หกสิบเก้านะทุกคน เดี๋ยวรับของก่อนปุ๊บอันนี้มันจะรวมในส่วนของแพ็ก Step Up มาเลยนะเพชร หกพันหกร้อย เพชร ช่ำๆอิ่มๆ หกพันหกร้อย เพชร มาเริ่มกันที่แพ็คแรกครับผมกับ Step Up แพ็คแรกปุ๊บขั้นต่ำห้าร้อยกูได้ สองพัน ก็มาดีน้องๆกูได้ สองพัน มาแพ็คที่สอง โอ้โหห้าร้อยสัตว์ สองพัน มาแค่มาแค่หยอกหยอกน้ำจิ้มหยอกหยอก โอ้โหจริงได้ สองพัน มาน้ำจิ้มหยอกหยอกครับ อือหือ สองพัน มาครั้งเดียวแล้วก็ห้าร้อยยาวเลย โอ้โห เฮียแม่งเก็บชิบหายเลย โอ้โห นี่เลยครับทุกคน สองพัน มาอีกหนึ่งจี้ไอ้หนึ่งรอบครับผม อืม ห้าร้อยช่ำๆ ห้าร้อยช่ำๆไหม โอ้โห สามพัน อี มาเว้ยหมื่นเพชรมันยังมีหวังไหม หมื่น โอ้โหเชี่ยเห็นเลขหนึ่งกูด้วยหนึ่งหมื่นไอ้สัตว์หนึ่งพัน โอ้โห ห้าร้อยครับผม มาครับ สองพันดีน้องๆ สองพันไปดี ห้าร้อย ขอสักห้าพันได้ไหมโผล่มาปุ๊บห้าพัน ห้าร้อยสัตว์และแพ็กสุดท้ายครับ โอ้โห ห้าร้อย ฉ่ำๆ อิ่มๆ จ้า โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับผม อ่ะ ตอนแรกมี หกสิบเก้า นะครับผม ผลประกอบการนะ น่าจะหมดจริงๆแล้วแหละ มีไหม ไม่เหลือแล้วนะครับผม ผลประกอบการทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพันหกสิบเก้า ได้มาทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เม็ดนั่นเองนะครับผม โอ้โห เยอะมากนะทุกคน Step Up นี้นะครับผม ราคาประมาณ ห้าร้อยหกร้อย นิดๆนะครับผม ได้มา สองหมื่นหนึ่งพัน มา มามีกิจกรรมอะไรแจกฟรีไหม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม มาแพ็คออโรล่านะครับผม เราจะสุ่มได้ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ สี่สิบ รอบนะครับผม มา ขอ เก้า ชั่วโมง เก้า ชั่วโมงแพ็คแรกครับ ปึ๊บเข้าไป โอ้โห ไม่ออกครับ ปึ๊บเข้าไป โอ้โห ห้าชั่วโมงครับผม ไปครับ ปั๊บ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 อุ้ย เก้า ชั่วโมงอันแรกมาครับ เก้า ชั่วโมงอันแรกมาทุกคน ถ้าเรา แลกและมันออก เก้า ชั่วโมง อันนี้เลย ถือว่าคุ้มค่า ผมบอกเลยว่าผมได้นาริกับสไปก้ามาครบแล้วทุกคน อ่า ห้าสิบสี่ เพชรใช่ไหม ห้าสิบสี่ เพชร อ่ะ ขออนุญาตเปิดแบบนี้เลยแล้วกันนะทุกคน ไม่เป็นการเสียเวลา ไป โอเคครับ มา เก้า ชั่วโมง เดี๋ยวขออนุญาตทำการดูโฆษณาแป๊บนะทุกคน มาครับทุกคน เก้า ชั่วโมง เปิดมา ผมบอกเลยว่าผมได้นาริกับสไปก้ามาครบแล้วทุกคน ถ้าเรา แลกและมันออก เก้า ชั่วโมง อันนี้เลย ถือว่าคุ้มค่า ออโรล่า โอ้ย ปิดแล้วทุกคน โอ้ ในที่สุด อือหือ แคปก่อนแบบนี้ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม อี โว ออโรรานั่นเองนะครับ ชื่นใจนะทุกคน จะโดนไปทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย คุ้มแล้ว บวกเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คุ้มแล้วนะครับผม ไอ ดี นี้นะ เฮ้ยได้มาแล้วนะครับผมในส่วนของ Evo Aurora นั่นเองนะในส่วนของตำนานอะไรพวกนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าแพ็กยังอยู่อ่ะยังอยู่นะครับผมอันนี้ได้ครบหมดเลยนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผลประกอบการก็ ยิ้มแก้มปริเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าในการรีวิวออโรรานั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ผลประกอบการไว้คุ้มแล้วนะก็ฝากเรื่องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมคลิปนี้จบเท่าเพียงเท่านี้แล้วเพราะภารกิจของเราคือตามหาออโรราเป็นที่เรียบร้อยนะจะได้ประหยัดเพชรต่อไปนั่นเองนะครับ สองหมื่น เพชรนี้ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ